อ่ะ
ป่าป่าป่าถือ
เอา
นี่อยู่ในรางอาหารก็มีเอาอาหารให้มันด้วย
เฮ้ยพ่อมี
เก็บไข่เอาก่อน
อันนึงอยู่ตรงนี้
ไว้วาง วางเก็บมา นี่ใส่นี่เลยเออน้องเชี้ไปเก็บ
เฮ้ย ถอย
โอ้ยวางเบาๆดิ
โอเค
มันจะแตก ต้องวาง เออชิดพื้น
นี่ไง
เฮ้ยไม่มีใครอยู่ด้านในอีก
เราก็เห็นตั้งนานแล้ว
เออ โอ้น้ำมันก็หมดต้องเอาน้ำให้มันด้วยเนี่ย นู่นอยู่ข้างในด้วยพี่ไอ้เนี่ยข้างบนเอามือ เห็นไหมข้างตรงกลางอ่ะ
ไม่เอาไม่เคยโดนไก่จิกคอแล้วพี่ไม่ชอบ
เจ็บไหม
เจ็บ
ลองดู
ไม่
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายอะไรล่ะจิกจะตาย
คนหนึ่งก็จับไก่ไว้สิ
จะไม่เป็น
เออ
หาวิธี เอาเร็ว
จับไม่เป็น
เอาอาหารล่อมันให้มันกินอาหารหนุนอาหารอยู่ในนู้น
ไหน
เออ
นี่
เออใส่รัง เออหลอกมัน
ใส่แค่นี้
เอาทีนี้ก็ใส่เอามือไปเออ เร็ว
ไม่ไม่ เจ๊ใส่เลย
<laughs> เอาเร็วมัน
ไอตัวอื่นไม่อยากกิน
เออนั่นแหละมันกินแล้วจ้าจ๋าก็ เอาหยิบไข่สิเออนั่นแหละ
น่ากลัว
มันก็น่ากลัวอยู่นะ
เอาอย่าให้หกอย่าให้หกไอ้ทำเบาๆได้ไหมทำเบาๆเป็นไหม
ไม่ยอม
ไม่เอาข้างล่างนั่นแหละ ไม่ใช่
มาเอา
เอาไอ้ที่อยู่ข้างล่างอ่ะ เนี่ยเออนั่นแหละ เอาไปนั่นใกล้ๆเออหยิบใส่รางให้มัน
เฮ้ย มันเจ็บ
เจ็บไหม
ปากมัน
เนี่ยพี่ไอ้มันเลื่อนเนี่ยต้องเอาไปไว้เออตรงแถวแถวนู้นมันจะได้ไม่หก เออเดี๋ยวมันเอาคอไปกินฝั่งนู้นถึงอยู่เออ
คอยาวเกิน
ไอ้
ยกไข่
เอาไข่กลับไปเอออย่าให้แตกเบาๆอืมไม่เป็นไรเลือกไอ้ที่แตกอะกินก่อน
มันแตกแล้วหนึ่งฟอง เฮ้ยมันแตกหมดแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันหลบเก่งอ่ะ
อืม